นี่สวยๆเลยมาดูก่อน นี่ สวยนะครับนี่ เนื้อเยื่อนะครับผม นี่อัมเฮดดาหารแล้วก็ฝั่งบนนะเดี๋ยวพาไปดูข้างบน นี่มาได้เลยนะครับ นี่ต้นหนึ่งเล็กๆอยู่นะกี่ปีครับรูปหล่อ ปีนี้ประมาณ2 ปีได้ไหมเนาะ ต้นมันยังเล็กนะเนี่ยลูกสวยมากเลยนะ เนี่ยครับอัมเฮดดาฮาน ความสูงน่าจะประมาณสัก โอ้น่าจะประมาณ 6-7 เมตรเนี่ยครับจากพื้นล่างนะ เนี่ยครับ โอ้ อันนี้คือ พอดีคนงานเขามาเปิดให้ดูนะครับเพราะว่าหน้าฝน จะปิดช่อไว้นะอันนี้เปิดให้แล้ว มีสุกมีนั่น นี่ครับผม อันนี้พันบาฮีนะ เดี๋ยวเดินมาระวังชนหัวนะ มาได้เลยนะครับ เสาร์อาทิตย์มาได้เลยวันธรรมดาก็เปิดนะครับ เนี่ยเยอะมากเลย ดูด้วยสายตาน่าจะ ร่วม20ช่อนะ นี่ต้นใหญ่มากเลยเนี่ย ประมาณ20ช่อนี่ครับ มันก็จะมีแบบ สุกมั่งไม่สุกมั่งเท่าไล่ๆกันนะ แต่ก็จะมีแบบว่า รุ่นแรกรุ่นกลางรุ่นมีหลายๆรุ่นครับผมอยู่ในต้นเดียวกันนะ บางทีจะต้องดูเบอร์ ดูสีนะแล้วก็มีวันที่ออกช่อต้องมีกำหนดนะครับผมว่าเป็นรุ่นแรกรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4มีประมาณ5รุ่นนะต้นหนึ่งครับผม อันนี้ มาเลยนะครับผมอยู่ที่ตอง1อินทผลัม อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนี่ครับเป็นระบบระเบียบดีนะเป็นสวนใหญ่นะครับพื้นที่ประมาณเป็นร้อยนะ นี่เป็นร้อยไร่ครับมีระบบดี ต้นนี้น่าดูด้วยสายตาน่าจะเป็น10 ปีเลยนะ ความสูงครับผม เนี่ยช่อกำลัง มัดช่ออยู่นะ อันนี้ยังไม่สุกเลยนะยังเขียวอยู่เลยครับ ก็จะเป็นบางต้นที่มันไปต่อครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักของคนงานนะ เนี่ยครับผมคนงานจะ พักตรงนี้เลยแล้วก็ดูแลจัดการเป็นระบบดีนะครับ นี่บริเวณนี้จะเป็นบ่อ ตรงนี้ก็จะปิดไว้หมดนะเดี๋ยวมันเป็นบาง เดี๋ยวมาดูเนี่ย โอ้ เนี่ยดู แดงแป๊ดเลยสุกเลยนะครับผม อันนี้น่าจะเอาบาฮีน่าจะเป็นบาฮีแดงนะลูกมันจะป้อมๆหน่อยนะ ไม่มีร่วงให้เราชิมบ้างเลยนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นบาฮีแดงลูกป้อมๆเหมือนลูกบาฮีนะครับผม แล้วก็คนในซี่เราดูแล้วแล้วก็บาฮีขาวเหลืองเราก็ดูแล้วครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูได้เลยนะครับมาเที่ยวได้เลยนะสอบถามรายละเอียดหน่อยได้ไหมแป๊บเดียว อ่ะพี่หวัน